สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับวัน พฤหัสบดีนะครับ สิบสี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามไม่ใช่ครับวันพุธนะครับวันพุธ ที่สิบสี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ทวิตเตอร์ของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ โพสต์เมื่อคืนนี้นะครับหัวหน้าคณะ ก้าวหน้านะครับคุณธนาธรโพสต์ว่า ผมมาในวันนี้นะครับมาในวันนี้ เพื่อประกาศว่าไม่เห็นด้วยกับการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐ จับโดยจับไม่มีหมายจับจับไม่มีหมายจับ จับโดยไม่มีการแจ้งข้อหา สลายการชุมนุมโดยไม่มีหมายศาล สิทธิในการชุมนุมการแสดงออกทางการเมืองได้รับรอง แล้วไว้ในรัฐธรรมนูญนะฮะ นี่ครับธนาธรคุณธนาธรไปยืน ไปยืน ชูสามนิ้วที่หน้า สตช.ด้วยนะครับนี่ฮะ ไปยืนชูสามนิ้วด้วย แต่ยังไม่เห็นในข่าวนะครับ ในข่าว ทวีตเมื่อคืนนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเจ็ดนาที สามหมื่นหกพันเก้าร้อย รีทวีตครับ สิบชั่วโมงที่แล้วเหมือนกันครับบอกว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐวันนี้เป็นการใช้อำนาจโดยไม่มีกฎหมายรองรับ เป็นการกระทำที่ลุแก่อำนาจเป็นการกระทำผิดขั้นตอนกำหนดไว้ในกฎหมาย เป็นอีกครั้งที่แสดงให้เห็นว่าเจ้าหน้าที่รัฐไม่มีความหวั่นเกรง ต่อกฎหมายแม้แต่น้อย คนนี้บอกว่าพี่ตูนพี่ตู่พี่เต้นยังขึ้นเวทีคุยกับผู้ชุมนุมอย่างเปิดเผยลุงแมวยังโฟนอินทุกคืน <laughs> ก็มีคนแซวเข้ามานะครับ อย่าเข้ามายุ่งอ่ะอันนี้ก็บอกว่า ใครจะยังไงก็แล้วแต่เรามองแล้วเห็นเขาอยู่ข้างๆอุ่นใจฝากดูแลน้องๆด้วยพรุ่งนี้ตามไปสมทบ คนนี้ก็ด่าคุณธนาธรนะไม่รู้จักความผิดซึ่งหน้า อันนี้ ไปคิดวิธีทำยังไงให้คนรุ่นใหม่รัก คิงให้สำเร็จก่อน คนนี้บอกเห็นด้วยกับเจ้าที่ตำรวจมีคนก็ด่าด้วยนะครับ มีคนก็ไม่เห็นด้วยคุณธนาธรนะครับ บอกว่าสู้ชัยชนะจะเป็นของธนาธรและประชาชนคนไทยที่นับถือ หลักประชาธิปไตยเป็นหลักหาใช่อิง อิงเจ้าอิงนายเพื่อลาภยศสรรเสริญแต่ไม่เคยห่วงใยประชาชนอย่างแท้จริงสันดานของผู้ยึดมั่นในลาภยศตำแหน่ง หน้าที่บนความทุกข์ประชาชนอย่างไรจะต้องล่มสลายไปในที่สุด คนนี้ก็ตอบคุณธนาธรว่าฝ่ายมีฝ่ายบู๊เดินหน้าเป็นธรรมดาที่ต้องมีฝ่ายบุญ เข้าควบคุมสถานการณ์รบตัดตอนเจรจาหาข้อได้เปรียบ ให้พวกชงรุคือฝ่ายบู๊คณะก้าวหน้าคณะก้าวไกลคณะก้าวหน้าต้องเป็นฝ่ายบุญ เข้าควบคุมช่วยเหลือฝ่ายบู๊ ทุกรูปในเชิงวิชาการตำราพิ ยุทธ กล่าวไว้ในการทำศึกที่ครบ รูปแบบตามพิชัยสงคราม คุณหาวิตอบคุณธนาธรครับบอกว่าขณะที่คุณทำงาน และต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยคนอย่างหมอวรงค์ก็ให้ร้ายคุณอย่างน่าเกลียดในเฟซของเขาเมื่อวันก่อนมีคนไปกดไลค์กดเลิฟเป็นพันให้ฝ่ายกฎหมายดูสิคะ สมควรฟ้องร้องนะครับ คนนี้ก็ตอบคุณธนาธรครับกระทำผิดซึ่งหน้าตำรวจจะไม่จับ คนนี้ก็ตอบว่าอยากรู้ข้อไหนผิดรัฐธรรมนูญนะครับ ซึ่งจริงแล้วการชุมนุมอย่างนี้ก็ ที่คุณธนาธรพูดก็ถูกนะครับ เป็น หลักการที่รัฐธรรมนูญเขียน ปกป้องให้สิทธิ์กับ ประชาชนนะครับ อันนี้ก็มี ทุกในรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็ กฎบัตรของสหประชาชาติก็เขียนไว้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ต้องมาดูว่ามุมมองของ ฝั่งรัฐของไทยจะว่าอย่างไรนะครับผม ซึ่งการตีความ ในกฎหมายไทยนี่ก็ไม่เหมือนกับการกับที่อื่นนะฮะ ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับนี่คือ Twitter ของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ หัวหน้าคณะก้าว อดีตหัวหน้าพรรคความหวังใหม่นะครับ เอ้ย พรรคอนาคตใหม่โทษที่ผมเบอร์อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ที่ถูกกกต.ยุบพรรคไป และเป็นหัวหน้าคณะก้าวหน้าครับ ผู้ติดตาม หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พันแปดร้อย ห้าสิบห้า คนครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับสวัสดีครับ